พระสุตตันตปิฎกมหาวิถารวินัยคัมภีร์ขุตกนิกายเถรีคาถา35 กัณฑ์คัมภีร์ขุตกนิกายเถรีคาถา ว่าด้วยมุกดาเถรีคาถาเป็นต้น มุตเต มุญจสุโยโคหิจันโท ลาหุขโห อิวาติอะยังมุตตายะนามะสิกขมานายะคาถาติณบัดนี้อาตมาภาพจักได้แสดงคัมภีร์เถรีคาถากัณฑ์ที่สอง ว่าด้วยมุกดาเถรีคาถาเป็นต้น เพื่อจะให้เป็นประโยชน์แก่พระพุทธศาสนาและพุทธศาสนิกชนทั้งหลายตลอดกาลนาน ดำเนินความตามอรรถกถาว่า คาถาซึ่งได้ยกขึ้นไว้เป็นเบื้องต้นแห่งเทศนานี้เป็นคาถาแห่งนางสิกขมนาผู้มีชื่อว่านางมุกดา นางมุกดานี้ได้เป็นผู้ทำอธิการกุศลไว้ในสำนักแห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลายในปางก่อนมาแล้ว เมื่อยังสะสมกุศล อันเป็นอุปนิสัยแห่งพระนิพพาน อยู่ในภพนั้นๆก็ได้เกิดในตระกูลหนึ่งในครั้งศาสนาพระวิปัสสีพุทธเจ้า อยู่มาวันหนึ่งได้พบพระวิปัสสีพุทธเจ้าเสด็จไปตามถนนหลวงก็มีความเลื่อมใส ได้นั่งลงกราบไหว้ด้วยความเลื่อมใส แล้วได้เกิดในเทวโลกด้วยบุญกุศลนั้น ต่อมาถึงครั้งพระพุทธเจ้าของเราทั้งหลายนี้ ได้มาเกิดในตระกูลพราหมณ์มหาศาลที่เมืองสาวัตถีมีนามว่านางมุกดากุมารี เวลามีอายุได้20 ปีก็ได้บรรพชาในสำนักของพระนางมหาประชาบดีโคตมี บรรพชาแล้วก็ตั้งใจศึกษากรรมฐานเป็นนางสิกขมานาอยู่ อยู่มาวันหนึ่ง นางสิกขมานาฉันจังหันแล้วก็ไปรับใช้พระเถรีทั้งหลาย แล้วไปนั่งเจริญวิปัสสนาอยู่ในที่สงัด พระพุทธองค์ทรงประทับอยู่ในภายในพระคันธกุฎีทรงเปล่งพระรัศมีไปให้ปรากฏเหมือนพระองค์นั่งอยู่ข้างหน้าของนางสิกขมานานั้น แล้วตรัสพระคาถาขึ้นว่า มุตเตมุญจสุโยเคหิ จันโท ลาหุขโหอิวะ วิปมุตเตนะจิตเตนะอะนะนาคุญชาหิปินดกัง ซึ่งมีคำแปลว่านี่แน่มุกดาเธอจงพ้นจากเครื่องเกาะเกี่ยวทั้งหลายเหมือนกับดวงจันทร์ที่ถูกราหูจับแล้วพ้นจากมือราหูฉะนั้น เธอจงฉันอาหารของชาวบ้าน โดยความไม่เป็นหนี้ ด้วยจิตอันหลุดพ้นแล้วดังนี้ ในพระคาถานี้มีคำอธิบายว่า พระพุทธองค์ทรงสอนนางมุกดาให้ทำจิตให้หลุดพ้นจากเครื่องเกาะเกี่ยวทั้งหลายตามลำดับมรรค เหมือนกับดวงจันทร์ที่ราหูอสุรินจับไว้ แล้วพ้นจากเงื้อมมือราหูอสุรินฉะนั้น สอนให้นางมุกดาทำจิตให้หลุดพ้นจากกิเลสอย่างเด็ดขาด ให้ละความเป็นหนี้คือกิเลสเสีย ให้ฉันอาหารของชาวบ้านด้วยความไม่เป็นหนี้ ภิกษุภิกษุณีใด ยังไม่ละกิเลสบริโภคปัจจัยสี่ของชาวบ้าน ภิกษุภิกษุณีนั้นชื่อว่าเป็นหนี้ของชาวบ้าน เพราะฉะนั้นผู้ที่บรรพชาในพระพุทธศาสนาแล้ว ควรละกิเลสมีกามฉันท์เป็นต้นเสีย จึงควรบริโภคปัจจัยสี่ของชาวบ้าน ครั้นนางมุกดากระทำตามพระพุทธโอวาทนี้แล้วไม่ช้าก็ได้สำเร็จพระอรหันต์ ครั้นได้สำเร็จพระอรหันต์แล้วก็ได้กล่าวคาถานี้ขึ้นอีก เวลาได้ศึกษาสิกขาบทบริบูรณ์แล้ว ก็ได้อุปสมบทเป็นภิกษุณี ในเวลาจะปรินิพพาน ก็ได้กล่าวคาถานี้ขึ้นอีก เพราะฉะนั้นคาถานี้จึงเรียกว่าเป็นคาถาของนางมุกดาเถรี ต่อไปนี้เป็นเรื่องของนางปุณณาสิกมนา ว่า นางปุณณานี้ก็ได้กระทำอธิการกุศลไว้ในสำนักพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ในปางก่อนมาแล้วเหมือนกัน เมื่อยังสะสมบุญกุศล อันเป็นอุปนิสัยแห่งพระนิพพานอยู่ในภพนั้นๆก็ได้มาเกิดในกำเนิดกินรีที่แม่น้ำจันทภาคา ในเวลาโลกว่างจากพระพุทธเจ้า อยู่มาวันหนึ่ง ได้พบพระปัจเจกพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งที่แม่น้ำจันทภาคา ก็เกิดความเลื่อมใส ได้บูชาด้วยดอกอ้อแล้วประนมมือไหว้ ด้วยบุญกุศลนั้นก็ได้ ท่องเที่ยวอยู่แต่ในสุคติ เวลามาถึงครั้งพระพุทธกาลนี้ ได้มาเกิดในตระกูลคฤหบดีมหาศาล ในกรุงสาวัตถีมีชื่อว่านางปุณณา พอมีอายุได้20 ปีก็ได้ฟังธรรมในสำนักของพระมหาประชาบดีโคตมี แล้วได้ความเชื่อถือจึงออกบรรพชาเป็นนางสิกัมมนา เจริญวิปัสสนาอยู่ พระบรมครูประทับนั่งในพระคันธกุฎีได้เปล่งพระรัศมีไปแสดงพระองค์ให้เหมือนกับประทับอยู่ในที่เฉพาะหน้า แล้วตรัสพระคาถานี้ขึ้นว่า ปุณเนปุรสุธัมเมหิ จันโทปนะระเสลิวะ ปุริปุณนายะปัญญายะตโมกขันธัง ปะทาระยะ ซึ่งมีคำแปลว่าปุณณาเธอจงทำให้เต็มด้วยธรรมทั้งหลาย เหมือนดวงจันทร์ในวันเพ็ญฉะนั้น เธอจงทำลายกองมืดด้วยปัญญาอันเต็มเปี่ยมแล้วดังนี้ ในพระคาถานี้มีคำอธิบายว่าพระพุทธองค์ทรงสอนนางปุณณาให้ทำให้บริบูรณ์ด้วยโพธิปักขิยธรรม37ประการ ให้เหมือนดวงจันทร์ในวันเพ็ญที่เต็มดวงฉะนั้น ทรงสอนให้ทำลายกองมืดคือโมหะและกิเลสทั้งปวง ให้ขาดไป ด้วยอรหัตปัญญาอันทำให้สำเร็จโสรสกิจให้จงได้ นางปุณณาได้ฟังพระคาถานี้แล้วก็ได้เจริญวิปัสสนาแล้วสำเร็จพระอรหันต์ เพราะฉะนั้นในนรมาลิกาเถริยาประทาน จึงว่าพระเถรีองค์นี้ได้กล่าวไว้ว่า ในคราวก่อนเราได้เป็นกินรีอยู่ที่ริมแม่น้ำจันทภาคา ได้เห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าผู้ปราศจากธุรี ผู้ตรัสรู้เอง ผู้ไม่พ่ายแพ้ ก็มีจิตเลื่อมใส ได้เก็บดอกอ้อบูชาแล้วยกมือไหว้ ด้วยการกระทำดีอันนั้น และด้วยความตั้งใจดีของเรา เวลาเราละกำเนิดเป็นกินรีแล้ว ก็ได้ไปเกิดในดาวดึงส์สวรรค์ ได้เป็น มเหสีแห่งพระราชาของเทวดาอยู่36ชาติ ได้เป็นมเหสีของพระเจ้าจักรพรรดิราชอยู่10ชาติ มาชาตินี้เราได้ออกบรรพชา ได้เผากิเลสทั้งหลายสิ้นแล้ว ได้ถอนภพทั้งปวงแล้ว สิ้นอาสวะทั้งปวงแล้ว ไม่มีการเกิดอีกแล้ว นับแต่เราได้บูชาพระปัจเจกพุทธเจ้านั้น มาได้94กัลปวสานแล้วเราไม่เคยรู้จักทุกขติเลย อันนี้เป็นผลแห่งพุทธบูชา การที่เราได้เข้ามาในพระพุทธศาสนานี้เป็นการมาดีแล้ว เราได้สำเร็จวิชาสามปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์แปดอภิญญาหกแล้ว ได้กระทำตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้วดังนี้ ครั้นพระเถรีองค์นี้ได้สำเร็จพระอรหันต์แล้วก็ได้กล่าวคาถานั้นอีกเพราะฉะนั้นคาถานั้นจึงจัดเป็นคาถาแห่งนางปุณณาเถรี สิ้นเนื้อความในเรื่องพระเถรีองค์นี้เพียงเท่านี้ ตอนนี้ไป เป็นเรื่องของนางติสสาสิกมนาซึ่งมีเรื่องมาว่า นางติสสานี้ ก็ได้กระทำอธิการกุศลไว้ในสำนักพระพุทธเจ้าทั้งหลายในปางก่อนมาแล้วเหมือนกัน เมื่อยังสะสมบุญกุศล อันเป็นอุปนิสัยแห่งพระนิพพานอยู่ในภพนั้นๆก็ได้มาเกิดในตระกูลศากยราชในกรุงกบิลพัส ในครั้งพุทธกาลนี้ เวลาเติบโตแล้วก็ได้เป็นนางสนมของพระโพธิสัตว์เจ้า ภายหลังได้ออกบรรพชากับพระนางมหาประชาบดีโคตมีแล้วตั้งใจเจริญวิปัสสนา องค์พระศาสดาได้ทรงเปล่งพระรัศมีไป ตรัสพระคาถาว่า ติเสสิกขสุสิกขายะ มาตังโยคาอุปัจจคุง สัพพโยคะวิสังยุตตาจระโลเกอนาสวา ซึ่งมีเนื้อความว่า ติสาเธอจงศึกษาในสิกขา อย่าให้เครื่องเกาะเกี่ยวทั้งหลายครอบงำเธอได้ เธอจงปราศจากเรื่องเกาะเกี่ยวทั้งปวง จงเป็นผู้ไม่มีอาสวะอยู่ในโลกดังนี้ ครั้นนางติสาได้ฟังดังนี้แล้วก็ทำวิปัสสนาให้เจริญขึ้น แล้วก็ได้สำเร็จพระอรหันต์ เวลาได้สำเร็จพระอรหันต์แล้วก็ได้กล่าวคาถานี้ขึ้นเพราะฉะนั้น จึงว่าคาถานี้เป็นของพระเถรีองค์นี้ ต่อไปนี้เป็นเรื่องนางติสาเถรีองค์หนึ่ง ซึ่งพระพุทธเจ้าทรงเปล่งพระรัศมีไปแล้วตรัสคาถาไว้ว่า ติเสยุญชสุธัมเมหิ ขโนตังมาอุปัจจคาคณาตีตาหิโสจนติ นิรยมหิ สมปติตา ซึ่งมีเนื้อความว่านี่แน่ติสา เธอจงประกอบด้วยธรรมทั้งหลาย อย่าให้ขณะล่วงเธอไปเสียเพราะว่าผู้ที่ให้ขณะล่วงไป ย่อมเพียบพร้อมเศร้าโศกอยู่ในนรกดังนี้ ในคาถานี้มีคำอธิบายว่าพระพุทธองค์ได้ทรงสอนพระเถรีองค์นี้ให้ประกอบด้วยโพธิปักขิยธรรม อย่าให้ขณะที่ดีคือขณะที่ตนเกิดในประเทศอันสมควร ขณะที่ตนยังมีอายตนะหกเป็นปกติ ขณะมีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้น ขณะเมื่อมีศรัทธาล่วงไปเสีย เพราะว่าผู้ที่ปล่อยให้ขณะอันดีเหล่านี้ล่วงไป ย่อมได้ไปเสวยทุกข์ใหญ่ อยู่ในนรกตลอดกาลนานดังนี้ ตอนนี้ไป เป็นคาถาของพระทีลาเถรี คือเป็นคาถาที่พระพุทธองค์ทรงเปล่งพระรัศมีไปแล้วแสดงพระองค์ให้ปรากฏ เหมือนกบประทับอยู่ในที่เฉพาะหน้าแห่งพระเถรีองค์นั้นแล้วตรัสคาถาขึ้นว่า ทีเรนิโรธังผุเสหิ สัญญาวูปสมังสุขัง อาราทเยหินิพพานัง โยคักเขมังอนุตตรัง ซึ่งมีเนื้อความว่า นี่แน่ทีรา เธอจงถูกต้องนิโรธอันระงับสัญญาอันเป็นสุข เธอจงทำนิพพานอันปลอดโปร่งจากเครื่องก่อเกี่ยวอย่างเยี่ยมให้สำเร็จดังนี้ ในคาถานี้มีคำอธิบายว่า คำว่าเธอจงถูกต้องนิโรธนั้น คือเธอจงถูกต้องกิเลสนิโรธอันได้แก่ความดับกิเลส อันดับเสียซึ่งสัญญาอันเป็นสุข เธอจงทำนิพพานอันเป็นสุขอย่างเยี่ยม อันมีการดับสัญญาที่ลามกทั้งหลาย มีกามสัญญาเป็นต้นเป็นนิมิต เวลาพระเถรีองค์นี้ได้ฟังคาถานี้แล้วก็ทำให้วิปัสสนาเจริญขึ้นแล้วได้สำเร็จพระอรหันต์ เวลาได้สำเร็จพระอรหันต์แล้วก็ได้กล่าวคาถานี้ขึ้นอีกเพราะฉะนั้นคาถานี้จึงจัดเป็นคาถาของพระเถรีองค์นี้ ต่อไปนี้เป็นคาถาที่พระพุทธเจ้าทรงเปล่งพระรัศมีไป แล้วทรงสอนนางธีราภิกษุณีอีกองค์หนึ่งว่า ธีราทาเรหิธัมมหิ ภิกขุณีภวิตินทริยา ธีราเรหิอันติมังเทหัง เชตวามารังสวาหนัง ซึ่งมีเนื้อความว่า ดูก่อนธีรา ภิกษุณีผู้อบรมอินทรีย์แล้ว ด้วยธรรมของนักปราชญ์ย่อมมีอยู่ เธอจงชนะมารพร้อมทั้งพาหนะ จงทรงไว้ซึ่งอัตภาพสุดท้ายดังนี้ เวลาพระเถรีองค์นี้ได้ฟังคาถานี้แล้วก็ทำให้วิปัสสนาเจริญขึ้นแล้วสำเร็จพระอรหันต์แล้วภายหลังก็ได้กล่าวคาถานี้ขึ้นอีก ต่อไปนี้เป็นคาถาของนางมิตตาเถรีซึ่งสอนตัวเองว่า สัทธายะปัปพชิตวานะ มิตเตมิตรตาภวะ ภาเวหิกุสเลธัมเมหิ โยคักเขมัสสะปัตติยา ซึ่งมีคำแปลว่านี่แน่มิตตา เธอบรรพชาด้วยศรัทธาแล้วเธอจงเป็นผู้ยินดีในมิตรที่ดี จงอบรมกุศลธรรมทั้งหลาย เพื่อถึงซึ่งความปลอดโปร่งจากเรื่องเกาะเกี่ยวดังนี้ ต่อไปนี้เป็นคาถาของนางภัทราเถรี ซึ่งสอนตัวเองว่า สัทธายะปัปปชิตวานะ ภัทเรภัทรรตาภวะ ภาเวหิกุสเวธัมเมโยคะเขมังอนุตตรัง ซึ่งมีคำแปลว่า นี่แน่ภัทราเธอบรรพชาด้วยศรัทธาแล้ว จงยินดีในธรรมที่ดีจงอบรมกุศลธรรมทั้งหลายอันเป็นธรรมปลอดโปร่งจากเครื่องเกาะเกี่ยวอย่างเยี่ยมดังนี้ ต่อไปนี้เป็นคาถาของนางอุปสมาเถรีว่า อุปสเมตะเรโอคัง มัจจุทายัง สุทุตตรัง ทาเรหิอันติมังเทหังเชตวามารังสวาหนัง ซึ่งมีคำแปลว่านี่แน่ อุปสมา เธอจงข้ามห้วงน้ำอันเป็นที่ตั้งแห่งมัจจุราช อันข้ามได้แสนยากเสีย เธอจงชนะมารพร้อมทั้งพาหนะ จงทรงไว้ซึ่งอัตภาพสุดท้ายดังนี้ ต่อไปนี้เป็นคาถาของนางมุตตาเถรีว่า สุมุตตาสาธุ มุตตัมหิ ตีหิขุเชหิมุตติยา อุทุกขเลนะมุสเลนะปะตินาขุชเกนะจะ มุตตัมหิชาติมรณาภวเนติสมหตา ซึ่งมีคำแปลว่าเราผู้ชื่อว่ามุตตาได้พ้นดีแล้วด้วยเครื่องพ้นอันคดสี่ประการคือครกข้าวหนึ่งสากตำข้าวหนึ่ง สามีขจอกหนึ่งเราได้พ้นจากความเกิดความตาย ได้ถอนเครื่องนำไปในภพแล้วดังนี้ ในคาถานี้มีคำอธิบายว่า พระเถรีองค์นี้ได้ทำบุญกุศลไว้ในสำนักพระพุทธเจ้าทั้งหลายในปางก่อนมาแล้วเหมือนกัน มาถึงครั้งพุทธกาลนี้ได้มาเกิดเป็นธิดาแห่งพราหมณ์ขัดสนคนหนึ่งที่แว่นแคว้นโกศล เวลาเติบโตแล้วมารดาบิดาได้ยกให้แก่พราหมณ์ขาขจอกคนหนึ่ง นางมุตตานั้นไม่พอใจอยู่เป็นฆราวาส จึงขออนุญาตสามีออกบรรพชา ตั้งใจเจริญวิปัสสนา เวลาจิตสายไปภายนอกเธอก็สอนตัวเองเนืองๆด้วยคาถาซึ่งได้ยกขึ้นแปลไว้แล้วนั้น ต่อมาภายหลังก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ดังนี้ ต่อไปนี้เป็นเรื่องของนางธรรมทินนาเถรีว่า พระเถรีองค์นี้ ได้เกิดอยู่ในเมืองหงสาวดี ในครั้งพระปทุมุตตรชินสี ได้บูชาพระอัครสาวกผู้ออกจากนิโรธแล้วได้ถวายทาน เวลาตายแล้วได้ขึ้นไปเกิดในเทวโลก ต่อนนั้นมา ก็ได้ท่องเที่ยวอยู่ในเทพยดามนุษย์ตลอดกาลนาน เวลา มาถึงครั้งปุษะพุทธกาลก็ได้กระทำบุญไว้เป็นอันมาก มาถึงครั้งศาสนาพระกัสสปะ ก็ได้เกิดเป็นพระราชธิดาของพระเจ้ากิงกิสราช ได้ประพฤติพรหมจรรย์อยู่ตลอด 20,000 ปี มาถึงครั้งพุทธกาลนี้ได้เกิดในตระกูลเศรษฐีที่กรุงราชคฤห์ ได้เป็นภรรยาของวิสาขะเศรษฐี อยู่มาวันหนึ่ง วิสาขะเศรษฐีไปฟังธรรมของพระพุทธองค์แล้ว สำเร็จเป็นพระอนาคามี เวลากลับมาก็ไม่ให้นางธรรมทินนาจับมือเดินขึ้นปราสาทเหมือนอย่างที่เคยกระทำมา เมื่อขึ้นปราสาทแล้วเวลานั่งบริโภคอาหารก็นิ่งบริโภคอยู่ นางธรรมทินนาจึงคิดสงสัยแล้วถามว่าเพราะเหตุไร ท่านจึงไม่เหนี่ยวมือของข้าพเจ้าในวันนี้ เมื่อบริโภคอาหารก็ไม่พูดสิ่งใด ข้าพเจ้ามีความผิดอย่างไรหรือ วิสาขะเศรษฐีตอบว่า ธรรมทินนา เธอไม่มีความผิดอย่างไร จำเดิมแต่วันนี้ไป เราไม่อาจถูกต้องสตรีได้ ไม่อาจทำความโลภในอาหารได้ ทำที่ทำให้เป็นอย่างนี้เราได้สำเร็จแล้ว ถ้าเธอประสงค์จะอยู่ที่เรือนนี้ก็จงอยู่ถ้าไม่ประสงค์จะอยู่ก็จงรวบรวมเอาทรัพย์สมบัติตามความต้องการแล้วกลับไป อยู่ที่ตระกูลของเธอ นางธรรมทินาจึงว่า ข้าพเจ้าไม่ยินดีกลับไป ขอท่านจงอนุญาตให้ข้าพเจ้าบรรพชาเถิด วิสาขะอุบาสกก็รับว่าดีทีเดียว จึงให้นางธรรมทินาขึ้นคานหามทองคำ แห่ไปที่สำนักภิกษุณี เวลานางธรรมทินาได้บรรพชาแล้วก็อยู่ในที่นั้นเพียง 2-3 วัน แล้วลาอาจารย์ไปอยู่จำพรรษาที่บ้านนอก ไม่ช้าก็ได้สำเร็จพระอรหันต์พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาสี แล้วท่านได้กลับไปที่กรุงราชคฤห์ วิสาขะอุบาสกทราบว่าท่านกลับไป ก็ประสงค์จะทดลองว่าท่านได้สำเร็จธรรมวิเศษหรือไม่ จึงได้ไปไต่ถามปัญหา นางธรรมทินาก็ได้แก้ปัญหาได้โดยคล่องแคล่วทุกประการ วิสาขะอุบาสกจึงไปกราบทูลพระพุทธองค์ให้ทรงทราบ พระพุทธองค์ก็ทรงสรรเสริญนางธรรมทินา ต่อมาภายหลังทรงยกเรื่องนี้ขึ้นเป็นต้นเหตุแล้วทรงตั้งนางธรรมทินาไว้ในตำแหน่งเลิศฝ่ายธรรมกติกาภิกษุณี เวลาท่านยังพรรษาอยู่ที่วัดบ้านนอกนั้นได้บรรลุมรรคผลชั้นต่ำ แล้วตั้งใจเจริญวิปัสสนา เพื่อบรรลุมรรคผลชั้นสูงได้กล่าวคาถาไว้ในเวลานั้นว่า ฉันทะชาตา อวสายี มนะสาจะพุทธาสิยา กาเมสุอปติพัทธจิตตา อุทธังโสตาติวุจติ ซึ่งมีคำแปลว่า บุคคลควรพอใจในผลอันเลิศ ควรถูกต้องทำด้วยใจ ผู้ที่มีใจไม่เกี่ยวข้องอยู่ในกามารมณ์ทั้งหลาย เรียกว่าผู้มีกระแสในเบื้องบนดังนี้ สิ้นเรื่องพระเถรีองค์นี้และเนื้อความในตอนนี้เพียงเท่านี้ ในธรรมทินาเถริยาปทานว่า พระเถรีองค์นี้ได้กล่าวไว้ว่า พระปทุมุตตระพุทธเจ้าได้อุบัติขึ้นในกัปที่แสนนับถอยหลังจากกัปนี้ลงไป ในคราวนั้นเราได้เกิดในตระกูลหนึ่ง ที่เมืองหงสาวดี ได้เป็นผู้ทำการงานให้แก่ผู้อื่น เป็นผู้มีสติปัญญา มีความสำรวมในศีล เวลาไปตักน้ำมา ได้พบพระอัครสาวกของพระปทุมุตตระพุทธเจ้า จึงกลับจากเที่ยวบิณฑบาต แล้วเราก็ได้ถวายขนมด้วยความเลื่อมใส นายของเราก็ยินดีต่อเรา ได้ยกให้เราเป็นหญิงสะใภ้ เราได้เห็นพระปทุมุตตระทรงตั้งภิกษุณีองค์หนึ่งไว้ในตำแหน่งเลิศ ฝ่ายในธรรมกติกา เราก็ได้ถวายมหาทานแล้วปรารถนาตำแหน่งนั้น เวลาเราตายจากชาตินั้นแล้ว เราก็ได้ขึ้นไปเกิดในดาวดึงส์สวรรค์ มาถึงครั้งศาสนาพระกัสสปะ เราได้มาเกิดเป็นพระราชธิดาองค์ที่6ของพระเจ้ากิกี กรุงพาราณสี มีชื่อว่าสุธรรมา เราได้ประพฤติพรหมจรรย์ คือรักษาศีล10อยู่ในเพศฆราวาส 20,000 ปี แล้วได้ขึ้นไปเกิดในดาวดึงส์สวรรค์อีก มาชาติสุดท้ายนี้ได้มาเกิดในตระกูลเศรษฐีที่กรุงราชคฤห์ ได้ออกบรรพชา แล้วสำเร็จพระอรหันต์ในไม่ช้า เราได้วิสัชนาปัญหาอันละเอียดลึกซึ้งของวิสาขอุบาสกได้ องค์พระศาสดาได้ทรงตั้งเราไว้ในตำแหน่งเลิศฝ่ายธรรมกติกา รวมใจความซึ่งมีมาต่อไปว่า พระเถรีองค์นี้ได้สำเร็จพระอรหันต์ชั้นปฏิสัมภิทาญาณแล้วดังนี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้